พี่ อ่าสบายดีปะลุง
สวัสดีปะลุง
คือหนุ่งส่งลายสัตว์ลายเหลือแท้หำ
ในวันแนวกันหนาวไว้
กันหนาวไว้
แล้วจังแก้
บักลาใส่ผ้าปิดปากบักลาสิไปใช้ลูกมาดิ
วันนี้จะไปซื้อที
สิไปซื้อรถถีบ ซื้อมาเห็ดหยัง
ซื้อว่าชี
ขี่ไปใช้
ที่โรงเรียน
ขี่ไปโรงเรียน บักลาขี่เป็นแล้วบ่รถถีบนะ
ขี่แว่นดาว
ขี่เป็นแล้ว เออเอาคันหน่อยคันใหญ่เป็นได
ไหนจะขี่ไม่ได้
เอาซ้ำใด
อาสามไหนเลย
ฮะ
ทำไหนมือปั้น
โอ้ยซ้ำใหญ่ลงกับปัน ทักทายทักทายสบายดีเด้อพี่น้องบ่สุขุสุคนบ่สุหมองสุบอน
ไม่ชอบไม่ชอบตอนไหนเลย
มื้อนี้สิพาอ้ายคอมเพิ่นไปซื้อรถถีบเพิ่นอยากได้รถถีบไปจูงรถ ท้าวเจมส์เลาะอยู่เบิดมื้อมื้อวานนี้เพิ่นเลยอยากได้ มื้อนี้สิพาเพิ่นไปเลือกซื้อรถถีบเนาะพี่น้อง รถถีบอ้ายคอมก็ซื้อแล้วอันเผื่อพอดีน้ำมาอีกแก๊สหนึ่งเนาะ จังงันนะมัดใส่ รถถีบอ้ายคอมก็ซื้อแล้วพี่น้องแก๊สหนึ่งอันคันหนึ่งพันสี่ร้อยบาท หนึ่งพันสี่ร้อยบาทแล้วก็ตอนนี้เรามาซื้อน้ำดื่ม หัวเสือเมื่อให้พอคอมเพราะพอคอมเพิ่นเป็นนิ่ว นิ่วไขลังหรือว่านิ่วไตเนาะต้องได้กินทานหมอเพิ่นแนะนำให้กินน้ำสะอาดน้ำอนามัยก็เลยซื้อน้ำหัวเสือ เมื่อ กินทั้งครอบครัวอะไรพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าแต่พอคอมกินทั้งครอบครัว ทางหน้าเฮาน่ะก็สิเป็นตลาดคูนวิไสพี่น้อง ขอเสือกพังเขาจะมามัดได้เนาะ พาพี่พาน้องเลาะตลาดปากซองพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ซื้อรถให้อ้ายคอมแล้วซื้อน้ำดื่มแล้ว พอคอมเพิ่นสิพาพี่พาน้องไปซื้อหยังเนาะติดตามรับชมไปนำกัน เธอว่าหลังจากแล้วเขาแล้วน้ำก็สิคึกคืนแน่ตลาดกันเนาะ เครื่องค้าของขายก็เริ่มหลาย ร้านเสื้อผ้าหน้าแพรเขาเจ้าก็เปิดหลายเลยนี่ ยังค่ะ ตำหุ่นได้ฮะ
มันไม่สุดค่ะ
บ่มีสูตรซ้ำ
ให้มันได้เสือนุ่ง
อืมเสือหนุ่ม เอาตำตำนั่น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 
มันตามเอง
อย่าเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเบิ่งทาง ถ้าเอาคอมนะ <laughs> พูน ใส่ส่งสีชมพูหวานแววอย่าไปเหยียบที่ลูกเล็กอันนั้นน่ะ
ท่าน
ฮะ
ที่ไม่ได้แรงฟันนะ
อืมยาสีฟัน
มันจะพันแป้ง
แป้งบ่มีมีแต่ยา ยาสีฟัน
ไม่ใช่แปรงฟันอ่ะ
ก็บ่
อ่า
เดี๋ยวเราเอาแบบกล้องรุ่นเก่ายังมาแปลงร่างมาใส่ต้องแปลงตัวใหม่จริง
พอคอมมาซื้อกล่องจาน ตะนาง ตะนางว่าพอคอมจานหานะ
นั่นแหละ
ๆการทำมีลายมีสองงานนั่นเด้
เออตะนางก็ได้หน่อยก็ได้
มันก็ได้
แต่มันแห้งมันแห้งมันหลุดมันก็ได้
ไม่ตอบเนาะ
เออมันยากมันเป็น
ร้านมันได้กว่าราคานะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
โอ้ยหกร้อยห้ากันละหายโลดหกร้อย
บ่ได้เด้อเอฟดีนะบ่ได้
<laughs> เอ็ดดีบ่ได้บ่
เออ
ลดได้เท่าได้แล
แต่แต่เจ็ดร้อย ใส่ดีได้
สายโทรทัศน์บ่
ยับลงมาหกร้อยห้าสิบซะ
มันบ่เป็นโทรทัศน์เป็นรุ่นใหม่เด้
ค่าประจำพอแห้งแล้วหกร้อยห้าสิบนะหายโลด
โอ้ยเฮ้ยเอฟดีมันกันบ่ได้เลย สายแจกมันนะ
เออสายแบบ
เอ็ดดงเอ็ดดีพี่น้อง
เออ ก็มีแต่สาย บี เอ็ม ไอ แล้วมาถือแต่ตัวทันเก่าได้บ่
บ่ บ่ตัวนี้บ่มีได้ไหม
ว่า
เออบ่มีมีแต่รุ่นนี้นะมี
อืม
แต่จะเจ็ดร้อยเอฟดีนั้น
เงินเงินบาทเอ่อเป็นเงินกีบที่ร้อยเท่าไดแหละ
สามพันห้า
สามหาบ่
ตัวนี้นะตัวตัวโหลดแรกเลยนะ ตัวโหลดแรกแรกตัวนี้
จานลาวแต่ว่ากองลาวบ่นี่
ตัวอินโฟเซต
บ่เป็นกองไทย
ฮะ
กองไทย
เนี่ยเบิ่งช่องลาวได้บ่เนี่ย
ได้หมด
เอาห้องซุมเฮากับอินโฟเซตคือกันมันคือเบิ่งบ่ได้สะพอ
เก่าเด้
ของเจ้าของเจ้ากองสีขาว
ดำ
ครับ
ดำแต่หึงแล้ว
เออ
ถ้ามันปุ่นหลุดหลุด
นี่คือของข่อยนี้
หลุดเอดี
เห็นเห็นบ่ ของข่อยเบิ่งได้เซ้ยของแท้
อืม ของแท้บ่
ของแท้ของมันบ่ได้โสเด้
จอแบนน้อยๆนะของเจ้าน่ะเท่าใดน่ะ
สองพันสาม
โอ้ยอยากได้เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> โทรทัศน์ตะคอมยามได้ก็จนเคาะต่ำๆๆเปลี่ยนสีอีก
เอานั่นน่ะแม่
ยังบ่ทันพร้อมกำลังกำลังสับยังบ่พร้อม พร้อมแต่กำลังอยากได้ <laughs>
ผมเก่าไม่จะโหลดซอฟต์แวร์เอา
แต่กำลังสับยังบ่พร้อม
เราจะลูกเปียดกระตุ้นแล้วซอฟต์แวร์เพิ่มได้อยู่
บ่มันเป็น
จักนิ้วก่อนอันนั้นนะสาว
ก็น่า
ของเจ้าแคนอยู่นะน้อยๆนะ
สหกสหก
สิบหกนิ้ว สามพันปลายบ่
เออสามพันปลายกับสหก
เออ
กันเงินซะสี่กันสองพันปลาย
อืม เลาะตลาดก็พอคอมเพิ่นได้กล่องจานดาวเทียมอันหนึ่ง แล้วก็ ส่งส่งนุ่งซองโต ก็ได้องุ่นองุ่นไอคอมน้ำไอคอมก็ส่วนพ่อเมื่อ เขียวขูดพ่อเมื่ออะไรพี่น้องบัดนี้ ถือว่าซุมเฮาก็สิได้ กลับก่อนเด้อพี่น้อง วิดีโอเฮามาฮอดนี่ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อน จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจในคลิปต่อๆไปอยากไปใช้อีก หน้ารถลูกอยู่นี่ บักลาอยากได้ยัง ฮะ รถถีบอยู่ซาเล้งแม่พู ลูกขี่เมื่อกับพ่อแม่สิแก่น้ำกับรถถีบเมื่อไห จะอยากไปใช้อย่าพาเอาย่านรถต่ำน่ะ เอออย่าพาแม่คอมแม่ก็อยู่ในนี่บังคับสิขี่น้ำแม่บ่ เออขี่น้ำแม่ก็ขี่น้ำแม่ซะไป ไปไปขี่น้ำแม่ไป เพิ่นกำลังหาเอาเพิ่นได้รถถีบใหม่เพิ่นเฮาบ่อยากห่างจากรถถีบ ขึ้นขึ้นขึ้น พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สบายดี นบมือนะแม่สบายดีกะ อืม